ตามรายงานล่าสุด Shiba Inu คริปโตมีมที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกได้มีมูลค่าตลาดลดต่ำกว่า Toncoin โดยมีปัจจัยสำคัญรวมถึงธุรกรรมที่ลดลงบนเครือข่ายของชิบะเลียมและความนิยมที่เพิ่มขึ้นของ Dogecoin เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Shiba Inu cryptocurrency มีมธีมสุนัขได้ตามหลัง Toncoin ในด้านของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดโดยข้อมูลล่าสุดจากทาง CoinGecko ปัจจุบัน Toncoin มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สามหก พันล้านดอลลาร์ซึ่งได้ทำการแซงหน้า Shiba Inu ที่มีมูลค่าตลาดอยู่แค่เพียง ห้าจุดศูนย์สามห้า พันล้านดอลลาร์เล็กน้อยโดยการพัฒนาในครั้งนี้ได้ทำให้ชิบะใกล้หลุดออกจากการเป็นสกุลเงินดิจิตอล ยี่สิบ อันดับแรกที่มีมูลค่าตลาดมากที่สุดในโลกซึ่งปัจจุบันอยู่เหนือ Bitcoin Cash โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สี่จุดสี่แปด พันล้านดอลลาร์ปัจจัยที่เป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงล่าสุดของชิบะคือปริมาณธุรกรรมที่ลดลงบนชิบะเลียมซึ่งเป็น solution layer สองของ Shiba Inu โดยธุรกรรมของชิบะเลียมทำระดับต่ำสุดในประวัติการโดยมีแค่เพียง แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ธุรกรรมที่บันทึกไว้ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนต่ำลดลงกว่า หนึ่งหมื่น รายการในช่วงต้นเดือนสิ่งนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับจุดสูงสุดที่สังเกตได้ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเมื่อธุรกรรมของชิบะเลียมได้สูงเกิน สองแสนสองพัน รายการในวันเดียว และแม้ว่าจะมีการประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่ามีมูลนิธิของแมนนี่ปาเกียวจะใช้ชิบะเลียมในการดำเนินงานแต่สิ่งนี้ไม่ได้แปลว่าผลการดำเนินงานในตลาดของชิบะจะฟื้นตัวขึ้นมาได้และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ แปดสี่แปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาติดลบลงไป หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าในตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเราจะยังอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้นแต่ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ได้ตัดผ่านต่ำกว่าเส้น Signal Line บ่งบอกว่าในระยะสั้นเหรียญนั้นกำลังจะถูกเทขายเรายังคงมองว่าเหรียญชิบะนั้นยังคงน่าเป็นห่วงและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ